ไปดูการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนโดยหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่นะคะ มีการช่วยเหลือเกษตรกรนำร่องในการใช้สารปรับปรุงดิน เพื่อเป็นการแก้ไขลดปัญหาดินกรดดินเปรี้ยวค่ะ ที่แปลงยางพาราหมู่ที่ 1 ตำบลบางงอยซีเน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา นายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดกิจกรรมนำร่องค่ะการใช้สารแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นสารปรับปรุงดินเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดินกรดดินเปรี้ยว และนำมาวิเคราะห์ประสิทธิภาพของดิน ซึ่งเป็นการดำเนินงานของทางสอบต.ร่วมกับมูลนิธิอุศรินทร์สภาเกษตรและสหกรณ์และการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ร่วมบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคใบไม้ร่วง โรคใบร่วงในยางพาราของพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้การสนับสนุนสารแคลเซียมคาร์บอเนตจำนวน 1,000 ลิตร เพื่อเป็นการนำร่องในการแก้ไขปัญหาโรคใบร่วงยางพาราและแก้ไขการฟื้นฟูให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวอีกด้วยค่ะ